ใจรถ อยู่หัวลำโพงค่ะคุณกล้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ น้องกวางสวัสดีค่ะลูก ไปแล้วเมื่อกี้กรุงเทพบ้านภาชีนู่นไปละ เห็นแต่หางขบวนไวๆโอ้ย เหรอ คุณกล้วยอยู่บางซื่อใช่ไหมคะ โอ้ยอีกหน่อยแบบ รถน่าเสียดายมาก ถ้าสมมุติว่าขบวนพิเศษเขาขึ้นไปวิ่งที่ เขาขึ้นไปวิ่งที่สถานีกลางอะรถคงไม่ได้ถ่ายแล้วอะขบวนพิเศษอะได้ถ่ายแต่ชานเมือง ถ้าทักทายท่านใดไม่ทั่วถึงขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่โบ จากน้องกวางน้องกวางพาม่วน อันนั้นก็จะเป็นโรงซ่อม อยากจะไปถ่ายที่บางซื่อเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือเราเลิกงานแล้วมันก็ค่ำแล้ว อันนี้ก็คือ แล้วมีฉะเชิงเทราออกมาค่ะ เอาอีกสักขบวน เนี่ยถ้าอยู่แล้วมันก็ แบบว่า <chuckles> มันก็ติดลมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยู่แล้วมันก็จะชอบติดลม ทุกคนคะถ่ายรถไฟอะมันเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะ ค่ะได้ค่ะ ถ้าวันอาทิตย์เดี๋ยวรถอาจจะไป ขอบคุณมากค่ะ อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวรถถ่ายให้ดู เป็นตู้ CNR เป็นตู้ CNR 115อีสานมันคา แล้วก็เป็นน่าจะเป็น private ด้วยตู้สุดท้ายอะ แต่วันนี้รถยังไม่เห็นตู้เสบียงออกมาแล้วค่ะ อันนี้ไปฉะเชิงเทราค่ะ รถฉะเชิงเทราอะรถชอบมากเป็นรถดีเซลรางแล้วแบบเร็วมาก วันนี้1137เนี่ย ถ้าวิ่งเข้า ถ้าวิ่งเข้าข้างนอกเนี่ยแบบโหเร็วมาก เนี่ยค่ะ ไปละ นอนสวัสดีค่ะ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง <chuckles> โอเค ค่ะ7677ใช่ไหมคะ โอเคค่ำแล้วทุกคนมืดแล้ว เดี๋ยวเราก็คงต้องถอยหลังแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรถให้ไปดูขบวน อีสานมันคาท้ายขบวนนะคะ เป็นห้อง private ค่ะพี่ พี่เที่ยงสวัสดีค่ะ น้องกำลังเดินรีบเดินไปแหละ อืม แล้วก็ กรุงเทพกันตัง โอ้ สายใต้น่ะ มีแต่ขบวน มีแต่หัวที่แบบ เป้งๆเลยอะ กรุงเทพกันตังจอดอยู่ในชานชาลาที่10แล้วก็กรุงเทพหนองคายจอดอยู่ในชานชาลาที่5
โปรดทราบขณะเดียวกันสถานีจะได้เวลาขบวนรถเร็ว กรุงเทพกันตังเที่ยวรถเวลา 18:30 น
มาดูกรุงเทพกันตังค่ะ
จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 10ของสถานี
<chuckles> ถ้าดูกรุงเทพกันตังแล้วยังไงรถต้องไปแล้วล่ะทุกต้องไปจริงๆแล้วทุกคน
รองรับเข้ากันตัง
พี่เที่ยงสวัสดีค่ะ